วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มาเปิดการทดสอบความรู้ด้านการจราจรที่ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เริ่มก็จากที่นโยบายท่านผบ.ตร.นะครับที่ให้จัดให้มีการทดสอบหรือเพิ่มองค์ความรู้ให้กับเจ้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบด้านงานจราจรตัวผมเองผมรับผิดชอบงานจราจรตำรวจและงานจราจรและอย่างที่พวกเราทราบกันว่าระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็ตามหรือในภาวะปกติก็ตามถ้าเราอยู่บนพื้นฐานของความที่ไม่แน่นไม่รู้เสียบุคลิกภาพไปหมดมีเกิดความไม่แน่นอนไม่แน่ใจผมเนี่ยเห็นด้วยอย่างสูงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการให้ความรู้กับเจ้าที่จราจรก็จึงได้รีบขับเคลื่อนนโยบายของท่านผบ.เรื่องนี้ซึ่งได้ปรึกษากับท่านผู้บัญชาการและก็ทุกท่านทุกคนนะฮะระดับกองบัญชาการก็เห็นด้วยกันหมดผมก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาจัดทำข้อสอบจึงระดมมันสมองทั้งหลายของกองบัญชาการเรานะฮะผู้รู้รู้จริงด้วยนะทั้งประสบการณ์ทั้งวิชาการใช้เวลาเป็นเดือนอยู่เนี่ยกว่าจะตกผลึกมาเป็นข้อสอบประมาณ400กว่าข้อมาจัดให้พวกเราสอบกัน แล้วผมจะคัดมาผมคือคณะกรรมการนะครับจะคัดมา50ข้อมาทำให้พวกเราได้ทดสอบกันแต่ละจังหวัดข้อสอบไม่เหมือนกันคือจะสุ่มมานะครับวันนี้ก็เหมือนกันแต่ละแถวข้อสอบก็ไม่เหมือนกันไม่ต้องหันไปถามมันนะฮะถ้าใครไม่อ่านผมมั่นใจนะตก 1,000,000% แต่ข้อสอบที่ผ่านมาพยายามสุ่มถามคนที่อ่านข้อสอบที่ผ่านมาแล้วนะผมให้เกือบ 100% แล้วกันใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันข้อสอบที่ทำมาเนี่ยเป็นข้อสอบที่มาตรฐานแล้วก็ทราบว่าท่านผู้บังคับการก็ตามท่านรองผู้บังคับการที่คุมงานจราจรก็ตามเนี่ยก็พยายามถึงขนาดทำแบบเป็น Google Sheet ใช้เทคนิคในการแล้วก็ส่งไปให้พวกเราได้ลองตอบคำถามกันเว้นเสียแต่ว่าพวกเราไม่ยอมไปอ่านกันสำหรับวันนี้ที่ผ่านๆมานะครับแต่ละจังหวัดเนี่ยส่วนมากและโดยเฉลี่ยเนี่ยจะสอบได้เต็มประมาณ 10% สอบเต็มมีทั้งระดับหัวหน้าสถานีมีทั้งระดับผู้ปฏิบัตินายตำรวจชั้นประทวนมีหมดคนที่สอบได้เต็มครับเมื่อวานผมเปิดที่สุรินทร์เสร็จปุ๊บผมก็ไปพบท่านผู้บัญชาการเรื่องงานท่านก็ถามเรื่องนี้ท่านก็พอใจมากท่านบอกว่าผบ.รายงานผบ.ตลอดผบ.ก็พอใจในภาพรวมภาค 3แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่านะวันนี้ท่านผู้บังคับการบอกว่าบุรีรัมย์รับรองไม่มีใครตกจริงหรือเปล่ารู้นะแต่ดูแล้วหน้าตาสดใสแล้วก็ ด้วยแรงบันดาลใจแรงที่ของท่านรองผู้การนะที่ส่งให้พวกเราพยายามให้พวกเราไปอ่านเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าพวกเราน่าจะไม่มีใครสอบไม่ผ่านมีหนำซ้ำอาจจะเต็มเยอะด้วยผมขอมาคุยเรื่องช่วงปีใหม่นะภาค 3 เราได้ที่ 1 ของประเทศก็ว่าได้นะหรือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ที่ 1 ด้านการลดการป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็คนตายได้ที่ 1 เพราะว่าพวกเราเป็นผู้มีวินัยพวกเราให้ความร่วมมือพวกเราเชื่อฟังคำสั่งผู้บัญชาก็คือเมื่อเอามาถ่วงน้ำหนักรวมกันแล้วบวกกับ 2 ปีที่ผ่านมารวมเป็น 3 ปีนะเราได้คะแนนสูงที่สุดของประเทศตัวผมเองเนี่ยนะคุมงานจราจรของภาค 3 เนี่ยก็มีความดีใจนะหรือเป็นปิติยินดีนะครับว่าตำรวจจราจรภาค 3 เป็นผู้มีวินัยท่านผู้บังคับบัญชาก็ดีผู้ปฏิบัติก็ดีเป็นผู้มีวินัยทำให้ภาค 3 มีเกียรติประวัติชื่อเสียงผู้บังคับบัญชาที่ดีของพวกเราเนี่ยก็ไปรับรางวัล ก็ดีใจนะฮะที่ได้มายืนต่อหน้าเจ้าพนักงานจราจรนะผมคนหนึ่งที่พร้อมนะโทรศัพท์ผมเปิด 24 ชั่วโมงพร้อมที่จะรับโทรศัพท์ให้คำปรึกษาอะไรกับพวกเรานะครับแล้วก็ขอขอบคุณพวกเรานะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ขอบคุณท่านผู้บังคับการรองผู้บังคับการคณะทีมงานฝ่ายบริการที่ได้รังสรรค์สถานที่สอบให้พวกเราได้ทดสอบความรู้ขอให้พวกเราโชคดีมีความสุขไม่ต้องเร่งนะฮะไม่ต้องรีบขอให้เข้าระเบียบด้วยเวลาสอบให้ปฏิบัติตามที่ผู้ควบคุมการสอบเดี๋ยวจะบอกพวกเรา